วันนี้ผมจะขอแนนมีอะไรด้วยสี่ครั้งนะครับทุกคนแต่เราจะกินน้ำมะพร้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจัดเลยนะครับทุกคนไม่อยากรอช้านะครับพร้อมยัง พร้อมยัง สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมก้างแห่เก้าเฮ้อเก้าเฮ้อ
ถูกแล้ว
ถูกแล้วนะครับอยู่กับผมก้าวนะครับแล้วก็
แนนโนค่ะจากช่องเก้าต้นแนวเช่น
จากช่องก้าวต้นแนว Channel นะครับทุกคนคือวันนี้ต้องขอเท้าความก่อนเท้าความอีกแล้วคือประมาณ สองสาม วันที่แล้วนะครับทุกคนผมไปเห็นข่าวเป็นข่าวช่วงกระแสช่วงนี้นะครับข่าวสองสามีภรรยาไหมได้ดูไหมสามี
ที่เลิกกันอะนะใช่ไหม
ใช่ก็คือ
หกสิบสี่ปี ปีได้วันหนึ่งน่ะ วันละสี่ครั้ง
จะพูดให้ฟังคือสองสามีภรรยาใช่ไหมมีคุณป้าไปขอแจ้งความอะไรประมาณนั้นแหละจะมีต้าแล้วก็ปาต้าแล้วก็ปาต้าแล้วก็ปาสาม
ฮะ ตาแล้วก็ป้า
ที่คุณป้าไปแจ้งความก็คือคุณตาขอมีอะไรกับป้าทุกวันวันละ
สามถึงสี่ครั้ง
ไม่ใช่ที่สี่ถึงห้าครั้งถ้าไม่นับวันว่างก็จะเป็นห้าถึงหกครั้งนะครับป้าเขาบอก
คุณตานี่อายุประมาณหกหกสิบสี่ปี
คุณตาก็อายุหกสิบสี่ปีนะครับทุกคนทุกคนคิดดูว่าจะอึดแค่ไหนนะขอมีอะไรด้วยซึ่งคุณตาก็อายุหกสิบสี่ปีตอนนี้ผมอายุยี่สิบปีผมก็ยังไม่ขนาดนั้นนะ
เออ
ใช่ไหมคุณป้าว่าตาเขามีเคล็ดลับก็คือเขากินน้ำมะพร้าวกินน้ำมะพร้าวทุกวันนะครับทุกคน
ก็เลยอึดมั้งเนาะใช่ไหม
คือก็เลยอึดผมอยากรู้นะครับว่ามันจะอึดจริงไหมเราก็เลยสงสัยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็เลยจะมากินน้ำมะพร้าวเราก็อยากรู้นะครับว่ามันจะอึดจริงไหมผมจะซื้อน้ำมะพร้าวไปกินนะครับทุกคนแล้วเราก็จะมาพิสูจน์เย็นนี้
ฮะพิสูจน์ยังไง
ค่ำนี้คืนนี้เลยนะครับเราจะมาพิสูจน์กันว่า
อืมพิสูจน์ว่ามันจะอึดจริงไหม
มันจะอึดจริงไหมนะครับทุกคน
มันจะสี่ห้าครั้งจริงไหม
เออวันนี้ขอสัก กี่ครั้งดี
ครั้งเดียวก็ไม่ไหวแล้วมั้ง
ขอสี่ครั้งเอาวันนี้
เออ
ซึ่งวันนี้ผมจะขอแนนมีอะไรด้วยสี่ครั้งนะครับทุกคนแต่เราจะกินน้ำมะพร้าวก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่แมคโครกำลังจะลงไปซื้อน้ำมะพร้าวก็เป็นเคล็ดลับของคุณตานะครับได้พูดไว้ว่ากินน้ำมะพร้าวทุกวันแล้วจะอึดทนนานนะครับทุกคนผมก็เลยแบบอยากพิสูจน์นะอยากรู้ว่าจะอึดทนนานจริงไหมนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในแมคโครไปหาซื้อน้ำมะพร้าวก่อนนะอย่าลืมนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดแฟนเพจด้วยนะครับเรามีแฟนเพจด้วยชื่อว่า
เก้าเต้าไหน เอฟ ซี ในเพจ
ชื่อว่าก้าวเต้น เอฟ ซี นะครับนี่เลยนะครับทุกคนอย่าลืมเข้าไปกด follow เพจเราด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในแมคโครไปหาซื้อน้ำมะพร้าวก่อนไป ตอนนี้นะครับทุกคนก็หาซื้ออยู่นะครับไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะเพื่อนบอกว่ามันอยู่ที่แมคโครนะก็เลยตามหาตอนนี้กำลัง
หมวดผลไม้แหละไปเลือกเอาเลย
กำลังตามหาน้ำมะพร้าวนะครับ
มะพร้าวเป็นลูกไม่ใช่เหรอ
ที่นั่นไหมไปดูไหม
เข้าไปเลยเธอเธอเธอนี่มา
ไหน
อุ้ย ไป
เราเจอแล้วนะครับทุกคน สี่สิบกว่าบาทสามสิบเก้าบาท
จะเอากี่ลูกเลยทีนี้
จะซื้อไปสักประมาณจะกินเท่าไหร่ดีวะเอาสักสี่ลูกก็พอแล้วแหละ
อืมสี่ลูกก็พอกินคนเดียวนะ
โอเค จะกินคนเดียวสี่ลูกนะครับผมสงสัยช่วงนี้น้ำมะพร้าวขึ้นราคานะเพราะว่าเป็นของดีนะครับมัน
กำลังเป็นกระแส
เออกำลังช่วยให้เราไม่รู้ว่าจะได้ผลจริงไหมเดี๋ยวเราจะไปลองคืนนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ก่อน ซื้อน้ำมะพร้าวมาแล้วนะครับสี่ลูกนะครับมาทำการชำแหละออกให้หมดก่อนนะครับทุกคนฝานก่อน นี่มะพร้าวสดๆเลยนะ โอ้น่าอร่อยมากเดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน กูจะกินหมดไหมเนี่ย จะลองกินดูนะครับทุกคน
ปลาเรา
เอามากินซอยกูดูอ่ำ กินซอยกูเนี่ยมาชิมดูมาชิมดู
เอาอีหลีนะ
มันจะได้คึกคักนะครับเย็นนี้
อะไรนะครับ
ต้องลองไปพิสูจน์ดูนะครับว่าจะอึดทนจริงไหม
ให้กินด้วยเหรอครับ
นะครับนี่
กินอันนี้เลยเหรอครับ ครับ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 
ให้ชิมดูไม่ให้กินหมดนะครับ
ครับครับเอาเบิร์ดมาดิ
<laughs> บอไอซิม คืนนี้มันต้องไปพิสูจน์นะครับก็จะรู้แหละว่ามันได้ผลจริงไหมมึงเห็นข่าวนั้นไหม ข่าวที่ว่าสามีภรรยานะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ที่คุณป้าไปแจ้งความบอกว่าอ่าสามีเขาขอมีอะไรด้วยวันละสามถึงสี่ครั้ง
โอ้โหสามถึงสี่ครั้งเลย
โอ้โห คืนนี้ผมก็จะทำแบบนั้นนะครับ
มันจะอืดจริงไหมครับ
ผมไม่ก็ไม่รู้ไงผมก็เลยมาจะมาพิสูจน์วันนี้ตากล้องเราชิมไหมครับตากล้องเราจะได้อึดๆนะครับ
ไม่เป็นไร
ชิมไหมครับตากล้อง
อืม ไม่เอาอะ
อืม เออโอ้เออโอ้ โอ้ตัง สองลูกนี่บ่ไหวแล้ว
เหลือสองลูกใช่ไหม
สองลูกหมดไป อีกสองลูกนะครับ
แกก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนี้หรือเปล่า
ให้ข่าวจะกินทุกวันไง
เออว่าแล้ว
แต่เราก็จะจัดหนักวันนี้คือเราจะกินสี่ลูกให้หมดวันนี้
โอ้ตาย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
แน่
โอ้ ตัง ลูกที่สาม
ต่อไปลูกสุดท้ายต้องสู้ๆนี่ไง อันนี้เพื่อนชิมไปแล้วน่าจะหมดไปเยอะแล้วหรือเปล่า
เหลือลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายนะครับ
ให้เวลาสิบวิสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ หมดยัง หมดจริงอ่ะ
อืม
โอ้กูบอกเลยนะ
โอเคหมดแล้ว
โอเคหมดทุกลูกเลยเดี๋ยวเราก็จะเอาเนื้อมะพร้าวเนี่ยไปให้เพื่อนๆกินดีกว่า
ตอนนี้เราก็กินหมดแล้วนะครับทุกคนสี่ลูกเลยเดี๋ยวเราก็จะไปพิสูจน์เย็นนี้ว่ามันจะอึดทนนานจริงไหมนะครับ
ครับ
จะไปตัดภาพตอนเย็นนี้เลยนะ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกแล้วนะครับทุกคนก็เพิ่งกลับมาถึงห้องนะครับเราก็ได้เวลาแล้วนะครับทุกคนตอนกลางวันใช่ไหมที่เรากินไปสี่ลูกนะครับวันนี้ผมกินไปคนเดียวสี่ลูกเราก็จะมาทดสอบพลังของน้ำมะพร้าวกันนะครับว่ามันจะได้ผลจริงไหมนะครับ แฟนผมก็แบบ ถอดกางเกงแล้วนะครับทุกคน
โอ้ย
อ่ะมึงเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ กางเกงมันเปื้อน
อืมแฟนผมแบบนอน
กางเกงมันเปื้อนเอา
นอน คือกางเกงมันเปี้ยน
กางเกงมันเปื้อนเฉยๆนะคะทุกคนไม่ได้ตั้งใจถอดกางเกงโหจะเล่นโทรศัพท์
ไม่ใช่นะครับก็คือตอนนี้แฟนผมมันอ่อยจะแย่อยู่แล้วนะครับทุกคน มันนอนรอนอนรอแล้วใช่ไหมได้แต่พี่ถอดเสื้อก่อน
อะไร
ขออนุญาตถอดเสื้อก่อนนะครับทุกคน
ฝุ่นเยอะจะตาย
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตั้งกล้องก่อนนะแป๊บหนึ่งตอนนี้รู้สึกแบบกระปี้กระเป๋ามากนะครับเราจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตถอดเสื้อนะครับ โอ้ไม่อยาก
โอ้ยอย่าเวอร์อย่าเวอร์
ไม่อยากจะ ไม่อยากจะถอดเสื้อสักหน่อย เอาวันนี้จะให้กี่น้ำวันนี้ทำ
อะไรนะ
จะให้กี่น้ำ
น้ำคือ
จะให้เขาทำกี่น้ำวันนี้
น้ำอะไรเล่า
อ๋อ
<laughs>
เอาเขาขอวันนี้เขาขอเลยคืนนี้ขอสามน้ำก็แล้วกัน
ครั้งเดียวให้มันได้ก่อนเถอะ
เฮ้ย
สามวิ
เขากินเขาได้รับพลังงานจากธรรมชาติแล้ว
โอ้
คืนนี้แหละสามน้ำนะเอาจริง
เออครั้งเดียวให้มันได้ก่อนเถอะพวกคุณ
ได้ไหมเอาสามน้ำเอาจริงจัง
เออพูดจริงนะ
เออสามน้ำสามน้ำนะครับทุกคนผมขอแนนไว้สามน้ำนะเดี๋ยวเราก็จะจัดเลยนะครับทุกคนไม่อยากรอช้านะครับแต่ผมให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวมันจะ
เออพูดจริง
ดูไม่ดีนะครับทุกคนก็แบบ
เอาไม่ให้ดูเลยอ่ะ
คิดภาพ
เอาไม่ได้เอาจริงเหรอ
ก็คิดภาพลักษณะเอาก็แล้วกันนะจินตนาการเอานะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงขออนุญาตปิดไฟเลยนะครับ พร้อมยัง พร้อมยัง
ยัง
พร้อมยัง
โอ้
พร้อมยังพร้อมยัง
อย่าง
เต้น
เออ
เตือน
มันก็อยู่นอนนี่แหละไม่ไป
โอ้ยน่าจากไหนเตือน
เขาหน้า
เอาไปหากล้องแล้วนะ
ไปปิดกล้องไว้ด้วย
ไปดูสภาพของคนที่บอกว่ากี่กี่ครั้งนะ
ฮะ
ฮะ
อะไร
บอกว่ากี่ครั้งนะ
ขอแดงไว้สามน้ำนะขอแดงไว้สามน้ำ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 
รอบเดียวจะตายสามวิใช่ไหมเมื่อกี้
สามวิแตก
<laughs> โอเคค่ะทุกคนสรุปว่าได้ผลไหมคะน้ำมะพร้าวของเธอเนี่ย
ได้ผลนะ
ได้ผลตรงไหนวะ
เอาจริงมันก็ไม่ได้ผลนะครับทุกคน เพราะว่า
เออมันไม่ได้ผลหรอก
มันก็ไม่ได้ผลแล้วก็ลองจริงนะครับมันไม่ได้ผลนะครับทุกคนนี่ก็ลองลองดูแล้ว มันก็ไม่ได้ทำให้อึดคึกคักอะไรมันก็อยู่ที่เรา
อืมมันเป็นน้ำผลไม้มันจะคึกคักได้ยังไงมันไม่ใช่ยาซะหน่อยมันอยู่ที่เราควบคุมเองนะคะ
มันอยู่ที่เราควบคุม จะอึดจะทนมันอยู่ที่เราควบคุมนะครับว่าเราจะควบคุมได้ไหมเนาะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ขออนุญาตนอน
นอนฮะ
นอนก่อนนอน
ทำไมไม่อาบน้ำเนี่ย
เออ
ไปอาบน้ำก่อนไป
ค่อยอาบพรุ่งนี้ได้ไหม
โอ้โห ใครพูดไว้ว่าสามสามครั้งใช่ไหม
ก็
โอ้โห ไม่ไหวก็บอกไม่ไหว
ไปปิดกล้อง
ไม่ไหวแล้วนะคะ เนี่ยทุกคน โอเคค่ะ ทุกคน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า น้ำมะพร้าวเฉยๆเป็นน้ำผลไม้นะคะ มันไม่ใช่ยาอะไรทั้งนั้นนะคะ นั่นแหละ อย่าเอาไปทำตามนะคะ ทุกคน <laughs> เดี๋ยวมันจะเหนื่อยแบบนี้นะคะ
ไม่เกี่ยวกับน้ำมะพร้าวหรอ
ฮะ ไม่เกี่ยวกับน้ำมะพร้าวหรอกมันมาต้องมาปิดคลิปด้วยกันก่อน เธอเป็นคนเปิด โอ้โห เป็นคนเริ่มแผนการแต่สุดท้ายไม่ไหวนะคะ ลุกขึ้นมา
เราไปเข้าห้องน้ำก่อนก็ดี
โอ้ย
ไปเก็บเสื้อผ้ามึงมาถอดไว้อะไรตรงนี้เนี่ย
โอ้โห ดูเสื้อผ้าของเขานะคะ
โอ้ยเก็บไว้ปิดกล้อง
<laughs>
ปิดกล้อง
อือหือ
กล้อง
โอเคค่ะทุกคนถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ